สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เช้านี้เช้าวันที่สองนะ เช้านี้วันที่สองเนาะ วันนี้พามาชมสวนลุงน้อยนะ ชมสวนลุงน้อย กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะ ในพื้นที่เท่าไหร่ลุงน้อย แปดสิบ แปดสิบ ตารางวา ในพื้นที่แปดสิบ
ผ่อนไว้พักผ่อน
ฮะ
สวนไว้พักผ่อนเลย
อ่า ไว้พักผ่อนเนาะ อ่า ในพื้นที่เดี๋ยวจะให้ดู อ่า บริเวณโดยรอบก่อน ภาพรวมก่อน
เป็นตลาด
อ่า อันนี้เข้าประตูมาแล้วเนาะ ด้านหน้าเนาะ อ่า นี่มานะ อ่า ล้อมรั้วไว้ รั้วรอบขอบชิดนะ มีกระท่อม มีกระท่อมหลังหนึ่งนะ เป็นกระท่อมไม้ไผ่นะ มีห้องนอนเรียบร้อยด้านหน้าเป็นชานนั่ง อ่า เรามารีวิวให้ดูกันว่ามีต้นอะไรบ้างเนาะ อ่า ตอนนี้ลุงน้อยกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะ อ่ะ ไล่ ไล่จากนี้เลยนะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นต้นน้อยหน่านะ ต้นน้อยหน่านะ ออกลูกแล้ว ต้นน้อยหน่าออกลูกแล้วนะ อืม ข้างๆนี้เป็นหัวข่า ไว้ปรุงอาหารไว้ทำอาหารเด้อนี่เด้อ หัวข่า อันนี้ต้นอะไรนี่ลุงน้อยเนี่ย
ไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้
โอ้อันนี้ชมพู่น้ำดอกไม้นะครับพี่น้อง ชมพู่น้ำดอกไม้เป็น
มาก
ฮะ
เวลากินจะหอมมาก
เป็นยังไง
มันจะหอมไง
โอ้
โอ้ว่ามันมีความหอม
เป็นชมพู่ที่มีความหอมมากนะเวลากิน อันนี้ฝรั่ง ออกลูกเต็มเลยกำลังออกลูก ฝรั่งพันธุ์อะไรเนาะ
เป่าหงสือ
อะไรนะ
เป่าหงสือ
เป่าหงสือนะพี่น้อง โอ้ฝรั่งพันธุ์เป่าหงสือ เคยได้ยินแต่กิมจูนะ อ่าเนี่ยเนี่ยตะไคร้ มีน้อยนาหลายต้นอยู่เนาะ สองต้น อันนี้สาบัว สาบัวเล็กๆนะ ใส่อ่างไว้นะเลี้ยงปลาด้วย เป็นปลาอะไรนะ
หางยุง
หางนกยุงได้กินยุงนะอ๋อมะละกอนะกล้วยอันนี้ด้านหน้าก่อนที่จะขึ้นไปบนกระท่อมนะ เป็นสวนขนาดแปดสิบวา เดี๋ยวด้านข้างจะมีสลัด ด้านข้างมีสลัด เรือนเรือนปลูกสลัด นะ อืม โอ้เดินลำบากเลย สูง อันนี้กล้วยกล้วยอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นกล้วย นี่ น้ำว้า
อ๋อกล้วยน้ำว้า นี่ก็มะละกอกะเพราเนี่ยกะเพรานี่จะเยอะหน่อย นะแต่ใบใหญ่ดีอะกะเพราอะนะ มะเขือ อืม อืม